สวัสดีค่ะทุกคน อุ๋ม pannitap Blog ค่ะ ไม่ได้มาอัปเดตกันซะนานเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไปคลอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอแรกหลังจากคลอดมานะคะ ก็มาเรื่องความสวยความงามของแม่บ้างเนาะ วันนี้นะคะ อุ๋มก็จะมารีวิวแบรนด์ Daniel Wellington ค่ะ ถ้าพูดถึง Daniel Wellington เนี่ยทุกคนอาจจะนึกถึงนาฬิกาก่อนเนาะ แต่วันนี้อยากจะมารีวิวเครื่องประดับเป็นหลักค่ะ เพราะว่าหลายๆคนคงรีวิวนาฬิกาไปแล้วแหละเนาะ วันนี้อุ๋มก็เลยอยากมารีวิวเครื่องประดับจาก Daniel Wellington ที่อุ๋มมีนะคะ ซึ่งเขาก็เอามาใส่ match กับนาฬิกานั่นแหละ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอุ๋มชอบสี gold และ rose gold นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องประดับในวันนี้ที่อุ๋มเลือกหยิบมานะก็จะเป็นสีแบบทองแล้วก็สี rose gold นะคะ นาฬิกาส่วนมากของ Daniel Wellington ที่อุ๋มมีเนี่ยก็จะเป็นสี rose gold เช่นกัน แต่วันนี้มีรุ่นใหม่มาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทั้งเรื่องนาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับที่อุ๋มจะใช้ match กันเลย นาฬิกาเรือนที่อุ๋มหยิบมาในวันนี้นะคะ คือรุ่นนี้เลยจะมีชื่อรุ่นว่า Iconic Link Lumine นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลย เขาก็จะหน้าปัดเล็กเหมาะกับสาวๆนะคะ และเครื่องประดับที่จะเลือกมา match กับเขา ถ้าเกิดใครที่ชอบสีเงินนะไปทาง silver ก็สามารถใส่คู่กับเขาได้เช่นกันเวลาใส่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับการใส่ไปทำงานหรือไปแบบออกงานก็ได้นะคะ และเวลาอุ๋มจะเลือก match เครื่องประดับกับเขาเนี่ยนะคะ Daniel Wellington เขาก็จะมี bracelet ที่หน้าตาแบบอันนี้คือรุ่นที่อุ๋มชอบนะคะ สีขาวกับสีทองแบบนี้นะทุกคนก็คือจะสามารถใส่คู่กันไปเลยก็ได้นะคะ แบบนี้นะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันเยอะไปนะคะ จะใส่เป็นสองข้างอย่างละหนึ่งชิ้นก็ได้ นอกจาก bracelet แล้วนะคะ ก็มีแหวนด้วย ก็จะเป็นอันนี้นะคะอันนี้คือตั้งแต่คอลเลกชันที่แล้วชอบรุ่นนี้มาก เพราะว่านี่นะเวลาใส่ก็จะดูแบบเท่ๆอย่างนี้นะคะ ส่วนวงนี้นะคะจะเป็นรุ่นล่าสุดที่อุ๋มเพิ่งได้มาเลย เลือกไซส์ใหญ่มาแล้วแหละ แต่ว่านิ้วใหญ่ด้วยนะคะ เราก็เลยจะใส่ได้แค่ประมาณแบบนิ้วนางเท่านั้นนะนี่นะคะ ก็ลองวัดไซส์ดีๆนะสำหรับใครที่จะเลือกซื้อแหวนนี่ก็เป็นเครื่องประดับอีกสองชิ้น ซึ่งเป็นสี rose gold แต่วันนี้ยังไม่หมดนะคะ อุ๋มก็มีเครื่องประดับชิ้นหนึ่งที่อันนี้ชอบมากๆ เลือกเป็นสีดำและสี rose gold มา ตัวนี้จะเป็นสร้อยคอนะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะคะ ซึ่งน่ารักมากดูมินิมอลมากๆนะคะ ไม่ว่าเราจะใส่เสื้อผ้าแบบใส่เสื้อสีดำใส่เสื้อจริงๆ ใส่ได้ match กับเครื่องประดับทุกอย่างจะใส่เสื้อยืดก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะคะ คืออุ๋มชอบสร้อยคออันนี้มาก แล้วก็รู้สึกว่า match กับเครื่องประดับเป็น total look ได้ดีมากๆ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีสร้อยคอนะของ Daniel Wellington นะคะ อยากให้ไปส่องเขามีหลายแบบประทับใจ เพราะว่าน้องน่ารักมากนะคะ แล้วก็วันนี้ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะว่าจะบอกว่าตอนนี้นะคะเป็นเทศกาล Black Friday แล้วก็จะมีส่วนลดและจริงๆเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะไปช็อป ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท daniel wellington ดอท คอม ได้เลยเขากำลังเซลล์อยู่ คือเป็นช่วงที่ลดราคาแบบมากที่สุดของปีนะคะ ก็จะเป็นช่วงนี้ ถ้าใครที่อยากได้นาฬิกามองหาของให้ตัวเองมองหาของขวัญอยู่พอดีนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะคะ ที่จะไปช็อปค่ะ เพราะว่า ส่วนลดสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับสินค้าที่ร่วมรายการนะ ก็จะเป็นพวก Petite Collection นะคะ แล้วก็ Classic Collection เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่อยากดูนาฬิการุ่น Classic และรุ่น Petite นะคะ เคยรีวิวไปแล้วทั้ง สอง รุ่นเลย แล้วก็ยังมี Flash Sale นะคะ ก็คือลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แอบกระซิบว่าสำหรับรุ่น Iconic Link Lumine ตัวนี้นะคะ ก็เซลล์ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นรุ่นใหม่นะ ก็คือวันที่ สิบเก้า นะคะ วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนช่วงแรกนะที่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกาค่ะ อันนี้ก็คือเข้าไปส่องได้นะ แอบกระซิบไว้ก่อน เพราะว่าถ้าใครอยากได้รุ่นใหม่นะคะ ก็คุ้มมากๆที่จะเข้าไปช็อปในช่วงนี้ค่ะ ส่วนรุ่นอื่นๆนะคะ ก็มีเซลล์เช่นกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยกเว้นรุ่น Iconic Link Automatic นะคะ ตัวนี้จะยังไม่ร่วมรายการเพราะว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุด แต่ยังไม่จบเท่านี้ทุกคน วันนี้ที่มาบอกเราต้องเป็น channel ของอุ๋มนะ เพราะว่าสามารถใส่โค้ดนะคะ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ pannitap ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพื่อลด on top อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่รวมกับส่วนลดที่พูดมาก่อนหน้านี้นะ ตัวไหนที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยัง on top เข้าไปได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยใส่โค้ดนี้เลยนะคะ ขึ้นไว้ให้เลยแคปหน้าจอนี้ไปก่อนที่จะไปช็อปนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ก็คือคลิกลิงก์นะคะ แล้วก็ช็อปทั้งหมดเสร็จแล้วเขาจะมีให้ใส่โค้ดก็คือ pannitap ยี่สิบเอ็ด ลด on top อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทุกออเดอร์การสั่งซื้อนะคะ ก็คือส่งฟรี คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนก็คือช่วงนี้เท่านั้นนะ เราบอกวันไว้แล้วนะคะ จริงๆก็คือลดแต่ สิบหก พฤศจิกาที่ผ่านมานะ ไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ใครที่มองหานาฬิกาเครื่องประดับนะคะ ทั้งของตัวเองและเป็นของขวัญก็ไปช็อปกันได้เลยที่นี่ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท daniel wellington ดอท คอม โอเค วันนี้มาส่งข่าวเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะชอบเครื่องประดับและนาฬิกาของ Daniel Wellington กันวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ